การนิเทศติดตามโครงการพัฒนาคุณภาพการนิเทศระดับเขตพื้นที่การศึกษา การนิเทศติดตามโครงการพัฒนาคุณภาพการนิเทศระดับเขตพื้นที่การศึกษาแบ่งออกเป็น 4 ด้าน 1. การสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด -19 2. การนิเทศเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา 3. การนิเทศเพื่อเสริมการเรียนรู้ 4. การนิเทศตามจุดเน้นและนโยบายสำคัญเร่งด่วน 1. การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด -19 มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ครูมีสื่อและคลิปการสอนออนไลน์มีนักเรียนเข้าร่วมการเรียนออนไลน์ร้อยละ 76.98 2. การนิเทศเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา หลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสมรรถนะ และกระบวนการเรียนรู้ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรสถานศึกษา และคณะกรรมการบริหารหลักสูตรกลุ่มสาระ มีหลักสูตรกลุ่มความถนัดทางสาขาวิชาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 2 ห้องเรียน มีเอกสารประกอบหลักสูตร 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เอกสารการวัดและประเมินผลของสถานศึกษา มีหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning โดยครูมีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ครบทุกคนทุกระดับชั้น ระบบนิเทศภายในโรงเรียน มีแผนงานโครงการนิเทศภายในตามนโยบายของสพฐ.โดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ในโรงเรียน มีคำสั่งคณะกรรมการนิเทศภายในโรงเรียน และการประชุมคณะกรรมการนิเทศภายในของโรงเรียน มีการปฏิบัติการนิเทศภายในโรงเรียนตามที่กำหนดไว้ทั้ง 8 กลุ่มสาระ โดยคณะกรรมการนิเทศภายในกลุ่มสาระ และจัดทำรายงานการนิเทศการสอนแต่ละกลุ่มสาระและของโรงเรียน การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผลการทดลอง O-NET เพื่อปรับปรุงการเรียนการสอน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามมาตรฐานและตัวชี้วัดที่ต่ำกว่าระดับชาติ มีแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจากผลวิเคราะห์ O-NET โดยจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน O-NET ในทุกปีการศึกษา จัดทำโครงการกิจกรรมทบทวนความรู้ให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยจัดหาวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้เพิ่มเติมร่วมกับครูผู้สอนในแต่ระดับชั้น มีรายงานผลแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 3. การนิเทศเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ครูทุกคนมีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีผลงานนักเรียนจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูทุกคนมีรายงานผลการจัดการเรียนรู้ Active Learning มีโครงการกิจกรรมส่งเสริมวินัยของนักเรียน การจัดการเรียนรู้ส่งเสริมวินัยนักเรียน มีโครงการกิจกรรมส่งเสริมวินัยของนักเรียน จัดกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาดให้กับนักเรียน จัดทำโครงการอบรม เชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างทักษะชีวิต รวมพลัง เด็ก และเยาวชน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อส่งเสริมวินัยของนักเรียน โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม เฉลิมพระเกียรติ ณ หอประชุมนาคา โรงเรียนชุมพลโพนพิสัย โครงการ To be Number One จิตอาสา โดยให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จัดสวนหย่อมปรับปรุงภูมิทัศน์ให้โรงเรียน มีการดำเนินการตามกิจกรรมโครงการ เชิญวิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอโพนพิสัยมาให้ความรู้ด้านวินัยจราจรให้กับนักเรียน มีการจัดโครงการคลินิกวัยรุ่น โรงเรียนชุมพลโพนพิสัย โดยเจ้าหน้าที่งานแนะแนวจำนวน 3 คน ร่วมกับครูที่ปรึกษาในแต่ละระดับชั้น เพื่อสร้างความเข้มแข็งในการดำเนินงาน มีรูปแบบวิธีการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตในโรงเรียน ครูทุกคนจะบูรณาการเพศวิถีในแผนการจัดการเรียนรู้และเข้าอบรมพัฒนาสมรรถนะการสอนเพศวิถีศึกษา การใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีแผนและโครงการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ในแผนปฏิบัติการโรงเรียนประจำปีการศึกษา 2563 เช่น โครงการพัฒนาปรับปรุงห้องปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์ โครงการพัฒนาสื่อและนวัตกรรมของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โครงการพัฒนาสื่อการจัดการเรียนการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เช่น ห้อง Resource Center ห้อง e-Library ห้องเรียนอิเล็กทรอนิกส์ และห้องคอมพิวเตอร์ประจำอาคารทุกอาคารสำหรับนักเรียนและบุคลากร โรงเรียนชุมพลโพนพิสัยให้ครูผู้สอนลงทะเบียนสื่อการจัดการเรียนการสอนของตนเป็นประจำทุกปีผ่าน Google Form และจัดเก็บข้อมูลสำหรับสิ้นปีการศึกษาและมีการรายงานผลทุกสิ้นปีการศึกษาผ่านรายงานการประเมินตนเองของครูหรือวิจัยในชั้นเรียนของครู โรงเรียนชุมพลโพนพิสัยได้จัดอบรมพัฒนาบุคลากรเพื่อใช้สื่อเทคโนโลยีทางการสอนแก่ครูผู้สอนที่สนใจเพื่อให้ครูและนักเรียนได้ใช้ในชั้นเรียนตามแนวทางการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด -19 4. การนิเทศตามจุดเน้นและนโยบายสำคัญเร่งด่วน ด้านความปลอดภัย จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาวะที่ดี ปรับปรุงอาคารเรียน ระบบไฟฟ้า สาธารณูปโภค 2. จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ 3. มีกิจกรรม โครงการเกี่ยวกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ มีการจัดครูเวรรักษาความปลอดภัยประจำวัน ดูแลความปลอดภัยตั้งแต่การรับนักเรียนในตอนเช้า มีครูเวรดูแลความปลอดภัยประจำอาคารเรียน และครูเวรส่งนักเรียนกลับในตอนเลิกเรียน ครูให้ความรู้ความปลอดภัยบนโลกออนไลน์ที่สอนในโรงเรียน โดยให้นักเรียนเข้าร่วมการอบรม Be Internet Awesome เมื่อนักเรียนอบรมเสร็จจะได้รับเกียรติบัตรจาก Google โดยมี 5 หัวข้อ 1. คิดก่อนแชร์ 2. ไม่ตกหลุมพรางกลลวง 3. เก็บข้อมูลไว้เป็นความลับ 4. เป็นคนดีเท่จะตาย 5. สงสัยเมื่อไรก็ถามได้เสมอ การเข้าอบรมการใช้เทคโนโลยีดิจิตัลอย่างสร้างสรรค์และปลอดภัย โรงเรียนชุมพลพลพิสัยเป็นสถานศึกษาส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิตัลอย่างสร้างสรรค์และปลอดภัย ด้านโอกาส โครงการค่ายพัฒนาทักษะด้านวิชาชีพ โครงการค่ายพัฒนาทักษะด้านอาชีพ ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนมีการสำรวจบุคลิกภาพด้านอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และ 2 ชอบงานสืบสวนสอบสวน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 4 ชอบงานช่างยนต์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และ 6 เป็นช่างควบคุมการก่อสร้าง สรุปภาพรวมความถนัดด้านอาชีพ 3 ลำดับแรกระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 1. ชอบงานสืบสวนสอบสวน 2. ทหาร ตำรวจ สายปราบปราม 3. นักแข่งรถ สรุปภาพรวมความถนัดด้านอาชีพ 3 ลำดับแรกระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 1. เป็นนายช่างหรือโฟร์แมนควบคุมการก่อสร้าง 2. เป็นช่างซ่อมบำรุงต่างๆ 3. เปิดร้านขายยา โครงการปฐมนิเทศนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เครือข่ายคู่ จังหวัดอุดรธานี หนองคาย โครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม โครงการค่ายวิชาการ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เครือข่ายคู่ จังหวัดอุดรธานี หนองคาย โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม โครงการแข่งขันฟิสิกส์สัประยุทธ์ เครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน นักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ครูพัฒนาตนเองทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง และใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนการสอน ได้รับการตรวจเยี่ยมจากผู้แทนตรวจราชการ สพฐ.ดร.อนันต์ พันนึก ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและนิติการ ตรวจเยี่ยมสนามสอบระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2564 ด้านประสิทธิภาพ 1. โรงเรียนมีพิพิธภัณฑ์โรงเรียนที่เป็นแหล่งเรียนรู้งานศิลปะท้องถิ่นโบราณและประวัติศาสตร์เมืองปากห้วยหลวงเปิดให้บริการแก่นักเรียนได้ศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น นอกจากนี้ยังมีข้อมูลสารสนเทศเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญในบริเวณเขตอำเภอโพนพิสัยเช่นศิลาจารึกวัดปัจจันตบุรี ศิลาจารึกวัดหลวง แหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาบ้านดอนกลางเป็นต้นรวบรวมเป็นรูปเล่มแก่ผู้ที่สนใจ ครูมีการนำเสนอผลการปฏิบัติงานเมื่อสิ้นภาคเรียน รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันฟิสิกส์สัประยุทธ์ระดับเครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สถานศึกษามีนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เรื่องการบริหารจัดการโรงเรียนทั้งระบบด้วยกระบวนการ PDCA โดยยึดหลัก 5P ส่งผลให้โรงเรียนและบุคลากรได้รับรางวัลดังนี้ โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 11 ประจำปี 2563 นางกาญจนสุดา ชัยเพชร รางวัลครูดีเด่นในดวงใจ ปีการศึกษา 2563 นายพิพัฒน์ ศรีสุขพันธ์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับชาติ รางวัลโอเบกอวอร์ด ปี 2562 ด้านวิชาการ นางปาริฉัตรเทียนทิพย์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับชาติ รางวัลโอเบกอวอร์ด ปี 2562 ด้านวิชาการ นางสาวประภัสราดงจาน ได้รับรางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง ระดับชาติ รางวัลโอเบกอวอร์ด ปี 2563 ด้านนวัตกรรม สาขาคณิตศาสตร์